เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ PND นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาร้องเพลง cover ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอนะคะ เราไม่ได้จะละเมิดลิขสิทธิ์นะ คือ มีแค่เสียงเราอะเราร้องเอง ไม่มีดนตรีนะคะ เราดีดกีตาร์เป็นดีดกีตาร์แบบ ตาม เนื้อตามจังหวะดนตรีไม่เป็น นี่แหละ ร้องเสียงสดเสียงสดสดนั่นแหละ นะคะโอเค วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอของเพลงของ คุณเอ็นโดฟินนะคะคุณดานะคะ เพลงนี้เพราะมากเคยฟัง ประจำเลย บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนะตั้งแต่ที่เรานั้นแรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไรก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอเธอมีฉันมีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จักยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไปก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอเธอมีฉันมีกันตลอดไปยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอ เธอมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ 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 ขอบคุณที่เข้ามาฟัง ขอบคุณที่รับชม ใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปโหลดลงหรือ stream ที่เราเพิ่งมา stream นะคะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่มาร้องเพลงค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน รักคนดูทุกคน รัก FC ทุกคน รักผู้ติดตามทุกคนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ